การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ใช่การทิ้งทุกอย่าง ไม่ใช่การแกล้งทำเป็นว่าเราไม่รู้สึกอะไร แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกตามที่มันเป็น โดยไม่ปล่อยให้สิ่งต่างๆ ครอบงำใจเราเกินไป การปล่อยวางเป็นเหมือนการวางสัมภาระหนักที่เราแบกโดยไม่รู้ตัว บางครั้งเราไม่ได้รู้เลยว่าที่เราเหนื่อย ไม่ใช่เพราะทางมันไกล แต่เพราะเราแบกของที่ไม่จำเป็นติดตัวมานานเกินไป เมื่อเราค่อยๆวาง สุดท้ายเราจะเบาสบาย และเห็นความจริงในชีวิตได้ชัดขึ้น ว่าแท้จริงแล้วทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่เที่ยง ไม่แน่นอน ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง และเมื่อเข้าใจได้ ใจก็เริ่มเป็นอิสระขึ้นทีละน้อย ในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีสิ่งให้เรายึดติดอยู่มากมาย ทั้งความคาดหวังของตัวเอง ความคาดหวังจากคนรอบข้าง ความผิดหวังที่เคยเจอ ความโกรธที่สะสม ความรักที่อยากได้ดั่งใจ และความกลัวที่จะเสียสิ่งที่มีอยู่ไป สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเงาที่ตามติดเราตลอดเวลา บางครั้งเราอาจพยายามผลักไสความรู้สึกเหล่านี้ แต่ยิ่งผลักก็ยิ่งเหนื่อย เพราะใจไม่สามารถหนีจากสิ่งที่มันยังไม่ยอมรับได้ การปล่อยวางจึงไม่ได้เริ่มที่การทิ้ง แต่เริ่มที่การยอมรับอย่างจริงใจ เป็นการมองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในใจเรา แล้วจึงค่อยๆทำความเข้าใจมันอย่างอ่อนโยน เรามักคิดว่าการปล่อยวางต้องทำเฉพาะเวลาที่เราถูกทำร้าย ถูกคนอื่นพูดไม่ดีใส่ หรือเมื่อชีวิตเจออุปสรรคใหญ่ แต่แท้จริงแล้วการปล่อยวางเกิดขึ้นได้ในเรื่องเล็กๆทุกวัน เช่นความหงุดหงิดเวลารถติด ความไม่พอใจเพื่อนร่วมงาน ความคาดหวังว่าคนในครอบครัวต้องทำแบบนั้นแบบนี้ หรือแม้แต่ความโกรธตัวเองเพียงเพราะเราทำผิดพลาด การปล่อยวางคือการหยุดต่อว่าตัวเอง หยุดตัดสินคนอื่น หยุดสร้างเรื่องราวเกินจริงในหัว แล้วพากลับมาดูตามความเป็นจริงอย่างสงบ การฝึกแบบนี้แม้จะเล็ก แต่มีพลังมาก เพราะชีวิตเราคือผลรวมของเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นทุกวัน เมื่อเราทำใจให้นุ่มนวลกับเรื่องเล็กๆได้ เราก็จะรับมือกับเรื่องใหญ่ได้อย่างสงบขึ้นเช่นกัน คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าการปล่อยวางคือไม่สนใจ ไม่รับผิดชอบ หรือไม่รักอะไรเลย แต่แท้จริงแล้ว การปล่อยวางคือการรักอย่างไม่ยึดติด การทำหน้าที่โดยไม่ผูกใจเกินไป การรับผิดชอบอย่างเต็มที่ แต่ไม่ปล่อยให้ผลลัพธ์มาทำลายความสงบของใจ เมื่อเรารู้จักปล่อยวาง เราก็จะยังคงทำงานอย่างตั้งใจ ยังรักคนที่เรารัก ยังดูแลครอบครัว ยังใส่ใจชีวิต แต่ทำไปด้วยใจที่เบา ไม่บีบคั้น ไม่กังวลเกินจำเป็น ไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เหมือนชาวสวนที่ดูแลต้นไม้ รดน้ำพรวนดินอย่างเต็มความสามารถ แต่เขารู้ว่าฝน ฟ้า อากาศ ไม่ได้อยู่ในมือเขา เขาทำได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ส่วนผลจะออกมาแบบใด ก็ยอมรับตามนั้น ทำงานเต็มที่ ปล่อยผลลัพธ์ตามเหตุปัจจัย นี่คือหัวใจของการปล่อยวางในชีวิตประจำวัน หลายครั้งที่เราจับตัวเองได้ว่าเรานึกถึงเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา เรื่องที่จบไปแล้ว เรื่องที่แก้ไม่ได้ เรื่องที่เราคิดว่าไม่น่าทำเลย หรือทำไมเขาต้องพูดแบบนั้น ความคิดเหล่านี้เหมือนช้อนที่คอยคนหม้อแกงให้เดือดไม่หยุด ยิ่งคิดยิ่งร้อน ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ แต่ถามว่าปัญหาแก้ไหม ไม่เลย เพราะเรากำลังหมุนอยู่ในความคิดของตัวเอง ไม่ใช่ความจริงของชีวิต การปล่อยวางจึงเริ่มจากการหยุดดึงเรื่องเดิมๆกลับมาทำร้ายตัวเราเอง เมื่อรู้ตัวว่ากำลังคิดซ้ำ ให้หายใจลึกๆ และบอกตัวเองว่ามันจบแล้ว หรือตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว การพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนช่วยให้ใจค่อยๆ คลายจากความยึดติดได้ง่ายขึ้น เรายึดติดเพราะเรากลัวสูญเสีย ยึดติดเพราะเรากลัวไม่สมบูรณ์ ยึดติดเพราะอยากให้ชีวิตเป็นอย่างใจสั่ง แต่ธรรมะสอนว่าไม่มีอะไรในโลกเป็นของเรา ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป แม้แต่ร่างกายของเราเองก็ไม่ใช่ของเราเลย มันเปลี่ยนแปลงทุกวันตามอายุ เวลา และเงื่อนไขของธรรมชาติ แล้วสิ่งอื่นๆจะมั่นคงได้อย่างไร เมื่อเข้าใจความจริงของความไม่เที่ยง การยึดก็เริ่มเบาลง ความคาดหวังก็เริ่มผ่อนลง ความกลัวก็เริ่มจางไป เพราะเราเริ่มเห็นว่าทุกอย่างเป็นเพียงเหตุและผลที่เกิดขึ้นตามธรรมดา ไม่ใช่เพราะเราไม่ดี ไม่ใช่เพราะใครตั้งใจมาทำร้ายเรา และไม่ใช่เพราะชีวิตเกิดขึ้นผิดทาง ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ซ้อนกันอย่างซับซ้อนเกินกว่าจะควบคุมได้ทั้งหมด การปล่อยวางที่แท้จริงต้องเริ่มจากการอยู่กับปัจจุบัน เพราะใจเราชอบไปอดีตซึ่งแก้ไม่ได้ ชอบไปอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่หลงลืมปัจจุบันที่เป็นของจริงเพียงอย่างเดียว การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การบังคับตัวเองให้สงบ แต่คือการรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น เช่น เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อเสียใจก็รู้ว่าเสียใจ เมื่อหวั่นไหวก็รู้ว่าใจหวั่นไหว การรู้ทันแบบนี้ช่วยให้เราหยุดการยึดติดได้ง่ายขึ้น เพราะเมื่อเรารู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไร เราจะไม่หลงอยู่ในความรู้สึกนั้น จนลืมทางออก เหมือนการส่องไฟฉายในห้องมืด เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ในนั้นชัดเจน เราก็ไม่กลัวอีกต่อไป ในชีวิตของเราปัญหาบางอย่างไม่จำเป็นต้องแก้ แต่ต้องวาง บางอย่างไม่ต้องสู้ แต่ต้องปล่อย ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะเรารู้ว่าไม่คุ้มที่จะนำความสงบในใจไปแลกกับสิ่งที่ไม่วันได้ดั่งใจ บางคนทำดีแค่ไหนก็ถูกมองไม่ดี บางเรื่องอธิบายอย่างไรก็ไม่มีวันเข้าใจตรงกัน บางคนรักแค่ไหนก็ยังต้องจากกัน บางปัญหาแม้พยายามมากแค่ไหนก็ยังไม่ดีขึ้น เราไม่ใช่ผู้ควบคุมโลก เราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโลกนี้เท่านั้น การยอมรับความจริงตรงนี้ทำให้การปล่อยวางง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ลองนึกถึงมือของเรา ถ้าเรากำอะไรแน่นเกินไป มือจะเจ็บ แต่ถ้าเราปล่อยหมด มือก็ว่างเปล่า การปล่อยวางจึงไม่ใช่การกำแน่นหรือปล่อยหมด แต่คือการจับอย่างพอดี ทำอย่างพอดี รักอย่างพอดี ดูแลอย่างพอดี และยอมรับความจริงอย่างพอดี ความพอดีนี้เองคือความสมดุลที่ทำให้ใจไม่บีบคั้นตัวเอง และไม่บีบคั้นคนอื่นด้วย หลายคนอาจถามว่าแล้วจะปล่อยวางได้อย่างไร ในเมื่อใจมันคิดเอง รู้สึกเองและไม่เชื่อฟังเราสักเท่าไหร่ คำตอบคือเราต้องเริ่มจากการให้อภัยตัวเองก่อน ให้อภัยความผิดพลาด ให้อภัยความไม่สมบูรณ์ ให้อภัยความดื้อรั้นของใจ การให้อภัยเป็นเหมือนการเปิดประตูห้องที่อัดแน่นด้วยของเก่าๆ ให้ลมดีๆพัดผ่าน เมื่อให้อภัยได้ ใจก็เริ่มคลาย แล้วการปล่อยวางจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ สุดท้าย การปล่อยวางคือการเลือกความสงบให้ตัวเอง เลือกที่จะไม่ถือเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เลือกที่จะไม่เก็บคำพูดของคนอื่นมาใส่ใจเกินความจำเป็น เลือกที่จะไม่แบกสิ่งที่ไม่ต้องแบก เลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความคิดเล็กๆ เปลี่ยนเป็นความทุกข์ใหญ่ เลือกที่จะหายใจลึกๆก่อนตอบ เลือกที่จะยิ้มให้ตัวเองในวันที่ทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ และเลือกที่จะวางสิ่งที่ทำร้ายใจเราลง แม้จะวางได้ทีละนิด ก็ยังดีกว่าไม่วางเลย เมื่อเราฝึกปล่อยวางไปเรื่อยๆ ใจจะค่อยๆอ่อนโยนขึ้น เบาสบายขึ้น และเข้าใจโลกมากขึ้น เราจะไม่คาดหวังมากจนฝืนใจ ไม่ถือมั่นจนเหนื่อย ไม่โกรธนานจนทำร้ายตัวเอง ไม่รักจนลืมตัว และไม่กลัวจนใช้ชีวิตไม่ได้ การปล่อยวางทำให้เราเป็นอิสระจากสิ่งที่เราเคยคิดว่าจำเป็น แต่ความจริงไม่จำเป็น อิสระจากอดีต อิสระจากอนาคต อิสระจากความคิดที่พันธนาการใจ และปรับมาอยู่กับปัจจุบันที่สงบและเป็นจริงที่สุด เมื่อใจเราเป็นอิสระ เราก็จะเห็นว่าความสุขไม่เคยหายไปไหน มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในตัวเรามาตลอด เพียงแต่ก่อนหน้านี้เราแบกของหนักจนมองไม่เห็นเท่านั้นเอง